บัดนี้ วันที่ แปด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบแปด ที่ข้าพเจ้า นางสาวอวิกา หมวดชัง ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สมันตาจักกะวาเรนสุ อัตตราอัตตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคโมคคัง สัคเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเนจันตะลิเขวิมาเนทีเประเถจะคาเม ตะรุวนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวา ชะละถะละวิสะเมยักขะคันธัพพะนาคา ติณฑัตตาสันติเกยังมุนิวะระวะจะนังสาธะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอต ทะโหสิอยังโขภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญจ ปัญเจกคาถา ภาเสยยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะภละวาปุริโสสัมมิชิตังวา พาหังสปาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัม มหาอิมังธัมมะธัมมะ ธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตระภิกขโวสมาหะ ทะหังสุจิตตัง อัตโนอุชุกัมมะกังสุสารถีวะเน เนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคัง อินทขีลังโอหจจะมะ มะเมชาเตจรันติ สุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เย เกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต คมิสสันติอปายภูมิงปหายะมานุสัง เห เทหังเทวกายังปริปุเรสสันติติ อัฏฐโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทะ ทะสะสุโลกธาตุตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภ วิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัญจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตตัตตา สมา สมาหิตา ปุถูสิหาวะสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสา สุทธา วิปัสสนะ นะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะสเต ยะตวา วะเน กะปิลวัฏฐเว ตโต อามันตะยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะอา อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อเปเก สะตะมัทธักขุง อหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตัง เอเก สหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัท มัทธักขุง ทิสาสัพพาภุดาอหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ ววักขิตวานะ จักขุมา ตโต อามันตยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เยโวหัง กิตตยิสสามิ คิราหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยักขา ภุมมากปิลวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อิเจเตโสระสะหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง กุมพิโรราชาคหิโก เวปุลัสสะ นิเวสนัง ภิญโญนัง สตะสหัสสัง ยักขานัง ปยิรุปาสติ กุมภิโร ราชคหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ธตรัตโถปสาสติ คันธัพพานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะภหโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะภหโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะภหโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะภหโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังรัท ทะทะตะ รัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัน ทัตทัลละมานาอัฏฐังสุ วเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัญจนิกา สถามายากุเนนทุเวเนนทุวิรู วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกาเมเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชา ชโนสโภอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธพาสหราชุภิโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัชชกากัมพลัสสตะ ราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทะตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปัก ขิวิสุทธจักขูเวหา ยะสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเต สะนามัง อภยันตะทา นาคะราชานะมาสิ สุปันนะโตเขมเขมะมะกาสิพุทโธ สันนะหาหิวาจาหิอุป อุปวะหะยันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุรา สิตาภาตโรวาส วัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชา มหา พิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ราหุภัททมุปาคะมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยะมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตาสุริย สูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัต ตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวาสโวเศโถสโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอถาคูสหภูเทวาชะละมัค คิสิขาริวะ อริฏฐกาจะโรชาจะอุมมาบุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจฉุอัจจุตาอะ จะอเนชกา สุ สุเลยยรุจิราอาคูอาคู วาสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกกาการุมมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหโอทาตะคัญยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาระคะชา มิสกาจะยสัสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิ วิสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะรติโนอาคูอถาคูปะระนิมมิตา ทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจัน จันเยส ทิสาสหปวุฒชาติมขีลัง โอคตินนะมนาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตา อิทธิตโม อิทธิมโตสห สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมโลกานัง มหาพรัมมา พิติทติอุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโสทะเสทะอิสราอาคู ปัญเจกวสวันติโน เตสจะมัญชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสิ สินเทเทเวสพรัมมเก มารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะถะพันธถะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตถะโกจินัง อิติหัตถะมหาเสโน กันหเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโค ถนยันโตสวิชุโกตถาโสปันปัจจุทาวันติ สังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตาราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิ อินชะยุงสัพเพวิชิตสังคามา พยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ